โฮ
โฮ
ชิซูไฮ
ชิซูไฮ
Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all.
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะพบกับพลอยชวนหิวแล้วก็ น้องออยพูลี่
สวัสดีค่ะ
คุณเจนี่นะคะ เย้วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะทุกคน
วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะว่าเป็นเกมดังใน
เฮ้ย
TikTok
เกมดังใน TikTok เฮ้ยมันคือเกมอะไรอะ
เริ่มเลย
เริ่มเล
เริ่มเลย
ย
อืมอ่ะเดี๋ยวขอน้องแอดมินนะคะน้องแอดมินคำใบ้มาค่ะ
อ่ะคำใบ้มาเลย
พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องแอดมินจับเวลากันเลยนะคะหนึ่งคำก็คือว่าจะได้แค่สองนาทีเท่านั้น แล้วก็ถ้าใครอยากพูดคำที่อยู่บนหัวของเขาเนี่ย ก็จะโดนแพ้แล้วก็ขีดหน้าไปเลยค่ะ
เย้ ไปกันเลย
อ่ะ เริ่มเลยนะคะอ่ะเริ่ม คุณเจนวันนี้กินข้าวกับอะไรมา
กินข้าวกับปลากระป๋อง
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เราเคยกินปลากระป๋องมาก่อนไหมคะ
เคยกินค่ะ
ดูดูถอดมาเลยถอดมาเลยขอขีดอ่ะคำว่าเคยนะคะอ่ะขอขีดหนึ่งอ่ะขอแค่หนึ่งครั้งคุณจะขยับมานิดหน่อย
หนึ่งครั้ง หนึ่ง
อ่ะคำว่า
อ่า
ครั้ง
เคย
อืม
หนึ่ง อ่าคนละหนึ่งครั้งค่ะคนละหนึ่งครั้งอ่ะคนละหนึ่ง
คนละหนึ่งครั้งค่ะคนละ
อ่ะ
ครั้ง
หนึ่งครั้ง
คนละหนึ่งครั้ง
ไว้หมดสวยแล้ว
โอ้ยอาขีดไปเลยสิจ๊ะให้แค่ห้ามห้ามยกปากกา
อ่ะขออ้าวเหรอ
ห้ามยกห้ามยกใช่
อ่ะออยค่ะโอเค
ห้ามยกนะคะครั้งเดียวนะคะ
ขอโดเรมอนแล้วกันนะ
อ่าครั้งเดียว
ห้ามยกห้ามยกครั้งเดียว
อ่าเอาใหม่อ่ะต่อไปเหลือเรา เธอว่ามันดีไหมมันมันที่เรากินอ่ะมันดีไหม
ใช่
ฉันว่ามันตัชอยู่นะ
ได้ใช่ไหม
ตัชอยู่
เออเป็นยังไงมันอร่อยปะ
โอเคเลย
ดีเลยใช่ไหม
แต่ว่ามันเป็นยังไง
ดีเลย
แต่ว่ามันเป็นยังไง
ดีเธอมันดี
ดี จริงเหรอ
จริง
ดีแค่นั้นเหรอ
ดีมากๆที่สุดของแบบว่าที่ไม่ไม่ไม่กินมาได้ไม่ได้มันต้องกิน
ที่กินอ่ะมันได้หรือเปล่าเมื่อตอนกลางวันกินอะไรได้ไหม
กะเพราไก่
โอเคดีไหมเป็นยังไง
อร่อยเวอร์
อร่อยเบอร์เวลาผลหรือยังดูเวลาได้หน่อยอร่อยไหมอร่อยหรือไม่อร่อย
เลิศมาก
แซสไหมซัสมากไหม
ตัชมาก
ไม่ซัสไม่รู้แล้วเธอฉันว่านะเราหมดเนี่ยเราได้มากเลยเธอ
ไม่แต่ว่าเคยเป็นปะ
ฮะ
เคยเป็นไหม
เคยเป็นอะไร
โดนแล้วอีกค่ะโดนแล้วหนึ่งโดนแล้วหนึ่งโดนแล้วสองค่ะ
ถามว่า เอาแกะมาดูเลย
โดนแล้วสองค่ะ
โอ้อ่ะอ่ะเราทำทอดก่อนหนึ่ง อ่าหนึ่งครั้งอ่ะคนละหนึ่งครั้งอ๋อคุณเจนหมดสิทธิ์แล้วเนาะคุณเจนก็แพ้ไปแล้ว อ่า
โอ้ย
อ่าเหลือเขาสองคนอ่าเร็วเหลือเขาสองคนอ่ะเร็วเดี๋ยวบอลจะหมดเวลาเร็ว
เหลือสองคนนะคะ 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 ใส่หมวกกันค่ะ เหลือสองคนนะคะเพราะมันอยู่ที่หมวก
เออเร็ว
อ้าวเหรอ
อ่ะไปต่อ
มันอยู่ที่หมวก
อ่ะเร็วๆยังไงพี่ ตาพี่สวยมากเลยนะ ตาพี่สวยมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ออย
ต้องระวังมาก
ออยก็สวยมากเลยนะออยก็สวยมากเหมือนกันนะ
ใช่
ที่สุดเลยบอกแล้ว
ออยปีที่แล้วได้โบนัสไหมอ่ะ
ก็ดีนะ
ปีนี้ปีนี้ไม่อยากได้ใช่ไหมโบนัสอะ
อยากไหม แพ้แล้วจ้ะ
โอเคอะคำไหนที่นี่ค่ะนี่จ้าคำว่าได้นะคะอะ
ได้นะคะ
ขีดไปหนึ่ง
หนึ่งขีด
โอเคนะคะอะผู้ชนะคือเขาเลยนะคะ
เย้
คือคำว่าอะไรอะคำว่าอะไรอะคำว่าอะไร
คำว่าอะไรนะ น่าจะคำว่าอร่อย
ฮะ คำว่าอะไร
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
จะโดนขีดไหม
คำว่าอะไรไม่โดนแล้วเพราะชนะแล้วอะคำว่าอะไร
ใช่คำว่าอร่อย
ไม่ใช่ค่ะคำว่าแตก
อ้าว อ๋ออ้าวเหรอ
โอ๊ย
มันยากอ่ะ
โอ๊ยไม่ได้เลยขอกินน้ำก่อนแล้วกันน้ำอะไรเนี่ยอันอันนี้มาให้กินได้ใช่ไหม
อันนี้กินได้ค่ะอันนี้นะ
น้ำอะไรอ่ะ
เป็นน้ำที่แบบว่าอร่อยมากนะคะ ก็มีผสมแอลกอฮอล์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองแค่กี่เปอร์เซ็นต์นะน้องพูลี่
สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอันนี้เลย
สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
วันนี้ขอทานเป็นรสรสอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนแบรนด์เขาชื่อแบรนด์อะไรนะ
แบรนด์เขาชื่อว่า
โฮ ชิ เดี๋ยวนะขอดูขอดูชัดๆโฮ
อุ้ยมีพีช
ชิชูไฮค่ะ
โฮชิชูไฮค่ะเอาพูดพร้อมกันใหม่ว่าโฮชิชูไฮค่ะ โฮชิชูไฮตัวนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดสามรสชาติด้วยกันนะคะก็จะมีตัวเกรปฟรุตนะคะแล้วก็
อันนี้ก็เกรปฟรุตเหมือนกัน
อันนี้พีช
ก็พีชกันแล้วก็จะมีอีกรสหนึ่งก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่มีทั้งหมดสามรสก็คือได้แก่เกรปฟรุตสตรอเบอรี่แล้วก็
สตรอเบอรี่ พี
พี
ช
ชพูดพร้อมกันใหม่ว่า โฮ
โฮ ชิ
ชิชูไฮ
ชูไฮ โฮชิชูไห่ใสซ่าสไตล์ญี่ปุ่น ซ่าในกระป๋องหอมละมุนถึงผลไม้ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป ไปหาซื้อกันเลยนะคะ
ดีมากน้อยนะบอกแล้วว่าต้องไปสั่งซื้อ
ชน
บอกเลยต้องไปสั่งซื้อบอกอย่าลืมนะต้องไปกินด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวกลับไปซื้ออีกสักสามกระป๋องนะ
หืมซ่า
ฉันเอาสิบเลย
เหมือนกินพีชเลยอ่ะ
เย้ปิดกอง